สวัสดีครับ สวัสดีกู้ปี้กู้คนนะครับ วันนี้ขอต้อนรับสู่ช่องอ้ายโจ๊กนะครับ ก็ยินดีตวยนะครับ ตี้เข้ามาทักทายกั๋นนะครับผม วันนี้เฮาก็จะทำเมนูอาหารนะครับผม ตี้ใจ๊พริกแกงเขียวหวานนี่นะครับ นี่ครับ ในก๋านทำอาหารในวันนี้นะครับ วันนี้พริกแกงเขียวหวานเฮามีสองอย่างเลยนะครับ มีทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะครับ อ่ะ เฮาจะทำอย่างพ่องนะครับ วันนี้เฮาจะทำเป๋นพริกแกงเขียวหวานหมูนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นะ หมูนี่ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีตั๋วของนี่นะครับ นี่ก็คือมะเขือนะครับ มะเขือเปราะนะครับผม มีกะทินะครับ แล้วก็มีใบโหระพานะครับ มีสอง สาม สี่ ห้าอย่างนี่ก็สามารถทำเป๋นเมนูอาหารได้นะครับ เฮาก็เริ่มทำกั๋นเลยดีกว่านะครับเพื่อน เอา เฮาก็จะทำการใส่น้ำมันเข้าไปในตั๋วของกระทะนะครับ โชะเข้าไปแบบนี้ครับผม เอาใส่นักหน่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะผัดเครื่องแกงของเรานะครับผม เราจะใส่ตั๋ว รอไฟมันร้อนก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการใส่เครื่องแกงนะครับ วันนี้เราจะครบนะครับ ครบพริกแกงสองแบบนะครับ ทั้งพริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกแกงไทยนะครับเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ นะครับ เอาตึงเก่าตึงใหม่นี่ใส่ด้วยกั๋นนะครับ เอาใส่ไปนะครับผม อันนี้คือพริกแกงเขียวหวานนะครับ แล้วก็พริกแกงแดงนี่นะครับ แกงแดงแกงไทยนี่นะครับ ปิดฝาก่อนนะครับ จะได้แบบโต้ ผัดให้มีความหอม เมื่อน้องมีความหอมแล้วนะครับเพื่อนๆ เฮาก็จะใส่ตั๋วของหมูของเฮาลงไปนะครับ ผัดตวยนะครับ แล้วเราก็ทำการผัดหื้อหมูกับพริกแกงเข้ากั๋นนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะต้องรอหื้อหมูมีความสุกก่อนนะครับ นี่นะครับผม สุกขนาดไหนนะครับผม สุกในขนาดตี้ว่าประมาณสัก 80 ถึง 90% นะครับ สวัสดีทักทายทุกท่านด้วยนะครับ ผัดไปผัดไป
โอ้ หอมละ
ระหว่างนั้นเราก็จะเตรียมกะทิไว้นะครับ วันนี้เราใจ๊กะทินะฮะ เป๋นแบบกล่อง ตัดรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อหมูสุกงาก็ไหม้ วันนี้ตัดไปก่อนนะครับ ตัดรอไปนะครับ โชะแบบนี้ โอ้ บินเลยนะครับ อ้าว นะครับ ในนี้ก็ทะเลาะกันต่อนะครับ นี่ผม แล้วก็เริ่มที่จะสุกๆ พ่องแล้วนะครับเพื่อน พริกแกงเขียวหวานวันนี้จะมาออกสีเขียวนะครับ จะออกแบบสีเขียวแดงๆ นิดๆ นะครับ เพราะว่าเราใส่พริกแกงไทยเข้าไปนะครับ เมื่อหมูมันโอเคน้ำป๋าแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะใส่กะทิเข้าไปแบบนี้นะฮะเพื่อนๆ โอ้ ใส่ไปแล้วก็ คนๆนะฮะ แบบนี้ แน่ฟืบฟืบ ใส่ไปนะครับแล้วเราก็จะทำการ นี่ครับคนให้มันเข้ากันแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอทิ้งไว้สักกำรอให้น้ำกะทิมันเดือดนะครับระหว่างนี้พริกแกงนะครับผมกับพริกแกง เขียวหวานเนี่ยนะครับผมผัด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 เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมกลิ่นมันก็จะหอมๆนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยชอบเห็นอย่างหนึ่งคือว่าเวลากินพวกของแกงเผ็ดแกงเขียวหวานเนี่ย จะมีนี่เพราะว่าของแกล้มนะครับก็จะเป็นพวกพริกน้ำปลานะครับเดี๋ยวโจ้จะดูพริกน้ำปลาก่อนนะ พริกน้ำปลาวันนี้นะครับผม เราก็ใช้วิธีการนะฮะทำเหมือนปกติทั่วไปนะครับมีพริกมีน้ำปลาเติมน้ำตาลเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะฮะซอยหอมแดงซอยกระเทียมเข้าไปนะครับผมแล้วบีบมะนาวเข้าไปนะฮะจะทำให้กลิ่นของ พริกน้ำปลานี่หอมและก็น่ากินนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบกินแนวอาหารประเภทกะทิอาหารข้าวราดแกงลองทำพริกน้ำปลาสูตรนี้ดูนะครับรับรองว่าเด็ดเลยนะครับพี่แอนกดช็อตให้หน่อยครับ นี่นะครับผมเราก็จะรอนี่ต่อไปนะครับระหว่างที่เรารอให้กะทิของเรานะฮะเดือดได้ตีนะครับเราก็จะต้องขอนะครับพึ่งบารมี กะทิกล่องนี้นะผมเราต้องการคั้นความเป็นตัวของ น้ำห่างออกมานะครับฉะนั้นแล้วนะครับน้ำห่างก็คือน้ำหัวกะทิที่เปิดกันล้างกับอันตัวหัวโม่นะครับนี่นะครับ ก็จะเอาน้ำใส่นะครับผมครึ่งหนึ่งนะฮะนี่มีความเหลืออยู่นะเราจะใส่น้ำสะอาดเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับ โชกเข้าไปแบบนี้ นี่เราจะได้น้ำหางกะทิที่ อร่อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเสียดาย มีพริกติดที่นี่ตัวนะครับกลนๆเลย นะครับ ต้องรอกันสักครู่นะครับเพื่อนๆ นะครับ แล้วก็นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์บ้านไอ้โจ๊กด้วยนะครับสวัสดีทักทายนะครับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับวันนี้มีกี่ท่านเนี่ยนะครับ
สวัสดีหนึ่งท่านนะคะหนึ่งเดียวของท่านนะคะ
สวัสดีหนึ่งท่านนะครับนะ
เข้ามาแล้วกด love กดไลค์นะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆหลังนี้นะคะให้มีแรงกำลังในการต่อสู้ต่อมา
<laughs> ชีวิตเริ่มท้อนะ
ชีวิตรันทดค่ะ
รันทดมากนะครับผม
รันทดรันทด
เป็นโอชิน กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ
อา
ใครที่ชอบแบบ เปรี้ยวเผ็ดเค็มมันนะครับผมบ่ต้องใส่มันนักเตื้อเพราะอย่างที่โจ๊กบอกนะครับของพวกนี้เนี่ยมันเติมทีหลังได้
เออ จ้ะ
ความเผ็ดก็เติมกับพริกน้ำปลาเขาได้ความเค็มก็เติมกับพริกน้ำปลาเขาได้นะฮะ
อืม อืมแต่ขอมันกลมกล่อมไว้ก่อนเนาะอืม
นะครับก็ต้อง จ้านะครับผมแล้วก็ทีนี้นะครับเทคนิคของการทำให้มะเขือกรอบนี่นะฮะสำหรับคนที่ทำอาหารแบบใหม่ๆนะครับคนรุ่นใหม่นะผมจะบอกว่าเคล็ดลับการทำให้มะเขือเนี่ยนะครับมันมีความเศร้าความดำ
อือฮึ
นะผมใช้สองสิ่งเข้าด้วยกันนะครับถ้าเรามีทางเลือกก็คือนึ่งใส่เกลือป่นเข้าไปในน้ำนะผมแล้วก็เอามะเขือเข้าใส่
เออ เออ
กับวิธีที่2ก็คือบีบมะนาวเข้าไปเล็กน้อยนะฮะเพื่อที่จะทำให้ตัวของ มะเขือเนี่ยบะดำนะครับ นี่นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยู่ที่บ้านไอ้โจ๊กนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วนะครับ ถ้าเริ่มเดือดแบบนี้นะฮะเพื่อนๆเราก็จะใส่ตัวน้ำหางกะทิเข้าไปนะครับเพื่อนๆ โชะเข้าไปนะฮะนี่เพิ่มปริมาณน้ำแกงแบบเนียนๆแบบเนียนๆนะครับแบบเนียนๆเนียนกิ๊กเนียนกิ๊ก
อืม
แล้วจะไปลุยนะครับลืมก้นไม่เห็นนะครับผมมันจะได้มีความกลมกล่อมนะฮะแล้วก็น้ำพริกที่มาเกาะตามที่ขอบหม้อเนี่ยครับเราก็ทำการก้นนะครับเพื่อนๆนี่
อือฮึ
นะครับผม กลิ่นนี่คือหอมมาก กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับผมได้กินแล้วหิวข้าวแล้วนะครับใครชอบกินแกงเขียวหวานกับข้าวสวยพ่องนะครับยกมือขึ้นนะครับใครชอบกินแกงเขียวหวานกับขนมเส้นพ่องก็ยกมือขึ้นได้นะครับผม
บางคนก็กินสูนกันพี่โจ๊กอืม <chuckles>
<laughs> แล้วแต่ชอบนะครับ
อาแม่น
บางคนก็มาขี้ค้านออกไปกินในตู้เย็นมีมาม่าอยู่แล้ว
อา
ก็ลวกเส้นมาม่ากินได้ ลวกเส้นหมี่กินก็ได้เพราะว่าอาหารไทยนี่มันอีครับพี่แอน
อา ใช่ค่ะ มัน slender
มันดิ้นได้
<laughs> พี่โจ๊กแล้ววันนี้แกงเขียวหวานอะไรยังนะ
เป็นแกงเขียวหวานหมูสันคอครับ
บอกเพื่อนๆหรือยังเออ อ๋อ
จะเราเลือกใช้หมูสันคอเพราะว่าส่วนของหมูสันคอเนี่ยจะมีความนุ่ม
อืม
เด้ง
อืม
จีนแดงได้ก่อนจีนแดงก็ได้นะผมมากินหมูกินเนื้ออย่างได้พ้องเนื้อไก่ได้เนื้อวัวได้นะครับหรือว่าจะเป็น เป็ดก็ได้
อา
ไก่ย่างก็ได้
อาแล้วแต่เลย
นะฮะแล้วแต่เฮานะครับ
เต้าหู้ก็ได้ที่ใครมากินเนื้อสัตว์นะอา
เต้าหู้ก็ได้ ผม หรือว่าจะเป็นพวกของ เนื้อปลากรายก็ได้
อื
ปั้นเป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกชิ้นก็
ม เออ
ใส่เข้าไปได้นะครับนะครับสำหรับคนที่ชอบกินแบบหลากหลายเนาะนะ
เออ อืมแม่น
โอ้ยร้อนมันหอมนะครับเพื่อน นี่น้ำกด
สีสันนี่จะบ่เหมือนเปิ้นเนาะเออ
มาเหมือนครับ
สีสันนี่คือ แดง แดงเขียวเขียวแดงอา
แดงเขียวเหลืองก็คือเลเก้นะครับ
อา มันออกแดงๆเหมือนกับแกงเผ็ดก็บ่ใจ้นะคะแกงเขียวหวานล้วนๆก็บ่ใจ้นะคะเอามีสีสันนิดหนึ่ง
ก็เลยได้ชื่อใหม่
ว่า
แกงเผ็ดเขียวหวาน
เออหรือว่าแกงเขียวหวานเผ็ด
ประมาณนั้น
เออ
น้ำก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับเพื่อนนี้นะครับไอ้โจ๊กก็จะเลือกใส่ผลิตภัณฑ์ที่สุกยากก่อนนะครับผมไอ้โจ๊กก็จะใส่ตัวของมะเขือพวงเข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมะเขือพวงไม่โจ๊กของว่าบะแขวงนะครับไอ้โจ๊กก็จะใส่เข้าไปก่อนนะครับ
อือฮึ
แบบนี้นะครับแบบนี้กำเมืองว่าจะอีนะแล้วก็คนนะครับผม แล้วเราก็ รอกันสักกำนะครับผมเพื่อที่จะให้บะเขือพวงนี่สุกในระดับหนึ่งก่อนนะครับนะเนี่ยบะใส่บะเขือก่อนนะครับบะเขือนี่มันสุกยากกว่าบะเขือพวง
มะเขือพวงสุกยากกว่ามะเขือ
แม่นะครับ มันจะต้องใส่ลำดับขั้นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
<laughs>
อันนี้ขอเก็บก่อนนะจะเอามือไปตำใส่นะครับ
เรามาดูว่าความเดือดโบ๊ะโบ๊ะของมันเป็นจะไดนะคะนี่ก็เริ่มเดือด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 นะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอ มะแขวง เริ่มจะสุกมาสักน้อยๆๆๆเดี๋ยวเราก็ใส่อันมะเขือนะคะนี่ เพราะว่าแก๊สเขาเป็นแบบนี้ค่ะ จะไม่เห็นเปลวไฟนะคะไม่เห็นเปลวไฟเพราะว่าเป็นอินฟราเรดนะคะ
นะครับ กลิ่นก็หอมแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ยมันยังมาหอมไปหอมเงาเลยนะครับหอมขนาดหอมปลาล่ำปลาเหลือหอมเหมือนกับกะทิเนี่ยเพราะว่ากะทิของมันดี
โอ้ย อืม อ่า
โอ้ไปแล้วกับน้ำลายไหลนะครับนะครับเอาละครับรอบนี้ก็เดือดกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็จะใส่ตัวของนี่นะครับมะเขือเจ้าพระยานี่ผม เนี่ยถึงของว่าเจ้าพระยานะครับมันเป็นลูกใหญ่นะครับเปิ้นเทียบการใหญ่ของมะเขือว่าเป็นลูกใหญ่นี่ก็คือแบบเจ้าพระยาเลยนะครับจะไปอู้นักนะครับใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปนะครับบ้านไหนชอบนักก็ใส่ไปสักกิโลก็ได้นะครับ
ปัดเถอะ
บ้านไหนไม่ชอบนักก็สัก2 หน่วย
มันก็จริงค่ะ บางคนบักกินก็เคลียร์ออกเอานะคะถึงแม้เขาใส่นักนะคะ
นี่นะครับผมก็กลนนะครับเพื่อนๆนี่ ให้มันขยากแล้วนะครับเพื่อนๆกำว่านะครับ เสนอภาษาเหนือวรรณกรรมนะครับวันนี้เสนอคำว่า ไข่อยากนะผมไข่ก็คือรักไข่ไข่มีไข่หาไข่อยากใดไข่อยากนะครับผมเป็นภาษาเหนือแปลว่าอยากกินนะฮะหิวมากอยากจะกินอยากจะลิ้มลองใครอยากกินนั่นใครอยากกินนี่ก็หมายถึงว่าสมมติว่าฉันเห็นลำไยปุ๊กนั้นนะฉันแค่อยากกินนะครับผมหมายความว่าฉันเห็นต้นของฉันเห็นหน่วยลำไยน่ะอยู่ตรงหน้าละฉันอยากจะกินมันนะครับผม
ความใคร่อยากนี้มันจะหนักกว่าความอยากนะคะเพื่อนๆหมายถึงว่าใคร่อยากนี่คืออยากกินขนาดขอกินสักน้อยเถอะแต่ว่าถ้าอยากมาได้นี่กินมากินก็ได้
แม่
แต่ใคร่อยากนี่จะต้องได้กินจะต้องกิน
แม่ฉันต้องได้กินนะผมแล้วกดปิ๊บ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 
แม่ฉันใคร่อยาก
นะ ขั้นเทพเนาะ
เออ เออแม่น
เหมือนกันนะครับผมถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างแล้วมันกัดอกกัดใจ
เออ
คนเมืองจะมีเหมือนกันนะครับ ว่าไข้เหมือนกันนะครับ
เออ
ไข้หุย
เอ
ไข้ให้
อ เออ
นะผมนะครับ
มันจะเป็นภาคของความมากกว่า กิริยานั้นเออ
แล้วจะมี upstairs ไปแหม more than เหมือนกันคือว่าไข้ให้ไข้หุยรวมกันแล้วเนาะนะผม
เออ เออ อันนี้เป็นคำใจคำฟุ่มเฟือย <laughs> ไข้หุย เออไข้ให้ตัวไข้หุยตัวเอออันนี้คือ
มัน
เหลือบ้าก่อนอะเออ
แล้วก็มีพูดว่ากรรมอุปมาอุปไมยหรือว่าคำตลก
เออ
ไข้ตายเป็นด้วง
เออนี่อย่างถึงอยากเป็นด้วง
ไข้ตายก็คือว่าอยากตายเนาะเป็นด้วงก็คือด้วงก็คือหนอนจากแมลงปีกแข็ง
เออ เออและอย่างถึงอยากจะตายเป็นด้วง
มันเป็นกรรมประมาณอุปไมยคือว่าเวลาว่าไข้ตายมันก็แต่อันไปได้แต่ว่าถ้าเติมว่าเป็นด้วงมันก็ดูแล้วน่าฮักอย่างว่าก็อยากขั้นเทพอย่าง
เออ นึกว่าแบบ ดูแล้วแบบ บอดี้อยากมีชีวิตอยู่ละ
ว่ากำเมืองนี่มันเป็นกรรมที่น่าฮักนะครับมันมีเพื่อนบอกว่ามันมีระดับ
มันดิ้นได้โดยพี่เจ้าเออ
มันดิ้นได้นะผมอย่างสมมติว่าสีเหลือง
เออ
yellow กำเมืองอะไรนะครับสีเหลืองนะผมบ้านเราก็สีเหลือง
เออ เออ
นะผมพอมันมากกว่านั้นก็คือเหลืองเหลืองเหลืองเอื้อเจื้อ
เออ
เหลืองขึ้นลึกเหลืองเอื้อเจื้อนี่คือเหลืองแบบส้มเข้มแบบหน่อย
เออ แต่ทุกคนก็จะรู้ว่ามันเฉดไหนว่าเป็นเฉดสี
แล้วก็เหลืองขึ้นลึกคือจะเริ่มเน่าละมันเริ่มขึ้นลึกละมันขึ้นลึกคือเริ่มเน่าแล้วมันตุนๆละนะครับ
เหลืองมะนาวเน่า เออ มันก็มีหลายแบบให้เปรียบเทียบนะคะเออ
แม่นนะครับยังกับกรรมกิริยาก็เหมือนนะครับผมสมมติว่าเราจะหกล้ม
เออ เออ
หกล้มเป็นอย่างนี้แบบ มันก็จะมีว่าเต้าเนาะ
เออ
คือเต้านี่สะดุ้งเนาะวำนี่อีบดายอย่าเต้าเตือกเนี่ยนะครับผม
เออเออ
อวบนี่คือเต้าไปละแต่มันก็เป็นลักษณะของบัตเต็มตี้คือเหมือนกับละครเกาหลีอ่ะเวลาพระเอกกับนางเอกอันนี้กันเนี่ยพระเอกอยู่ตรงบนนี่เนาะอันนั้นคืออวบ
อันนี้กันเอออวบ เต้าอวบมันคือหน้าคว่ำ
หน้าความหน้า
หงายเงิบ
งายเงือบ
ก็คือเอาตั้งหน้าขึ้นเอาหลังลงอันนี้คือหงายเงิบ
งายเงือบเดี๋ยวเหมือนกับคำอีสาน
เออนั่นแหละอืม
เพราะในเนี่ยนะเขาอู้เพื่อฆ่าเวลานะครับเพื่อน
เออ
นี่นะฮะตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมาปรุงรสละว่าเราชอบรสใดเราชอบเผ็ดนำชอบเค็มนำชอบหวานนำมันจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับเราก็เริ่มที่จะลองจิ้มดูก่อนนะครับ
อืม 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 เราชอบอร่อยลำเนาะ
เวลาจิ้มนี่ไปใช่ไปตักก็ตั้งนานเนอะเพื่อนมันมีเทคนิคนะครับมันต้อง
อ่า อ่า
กลนก่อนแล้วก็ตักมันจะได้แบบเข้ากันเพราะว่าน้ำพริกมันแบบได้ทั่วถึงกันนะฮะ
อ๋อ อืม อ่า
อันนี้จะออกมันๆแล้วก็จะมีความเค็มเตือเพราะว่ามันได้ปรุงรสบางอย่างเตือนะครับไอ้โจ๊กจะเลือกนะผม
อืม
แกงเขียวหวานมันต้องอย่างออก
อืม หวาน
หวานนะฮะหวานนี่จะใส่สุดท้ายแต่เราจะต้องใส่ตัวเค็มก่อนนะครับเราก็จะเลือกเอาว่าเราจะเค็มกับน้ำปลาเราจะเค็มกับซีอิ๊วขาวแบบนี้หรือว่าจะเค็มกับซอสหอยนางรมนะครับไอ้โจ๊กเป็นคนที่ชอบซอสหอยนางรมมากๆเลยนะครับไอ้โจ๊กก็จะใส่ซอสหอยนางรมไปหน่อย
อืม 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 กินกับข้าวได้เลยอ่ะแล้วเอาราดข้าวแล้วกินไอ้โจ๊กชอบ
โอ้อันล้ำเหลือแล้วกันนะครับ
เออ
แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปเห็นหน่อยนะครับไอ้โจ๊กอย่ามาเลือกใส่น้ำปลานะครับใส่น้ำปลามันจะมีกลิ่นคาว
เออ เออ เออแต่บางคนชอบก็ได้นะคะ
มันจะกลบกลิ่นอาหาร
ชอบกลิ่นก็ได้ชอบรสชาติอย่างนั้นก็ได้บ่ว่ากันนะคะแล้วแต่
นี่นะครับ เพราะสุดท้ายไอ้โจ๊กก็จะมาคบคิดกับตัวนั้น
อาพริกน้ำปลาอา
พริกน้ำปลา
มันก็ดีน้ำปลาแบบปนนะคะ
และอย่างที่บอกนะครับแกงเขียวหวานถ้ามันมีความหวานจะฮ้องเป็นแกงเขียวหวานไม่ได้จะฮ้องว่าแกง
อืม จืด
เค็มเพราะว่าใส่
เออ
เขียวแล้วก็เค็มนะไอ้โจ๊กก็จะตักตัวของน้ำตาลทรายเข้าไปนะครับไอ้โจ๊กจะมาบอกนะครับว่าใส่เท่าใดมันอยู่ที่หม้อของเราในแต่ละวันนั้นนะ
เออ อืม พี่โจ๊กใส่น้ำตาลทรายก็ได้น้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้อีก
อันนั้นสมเหมาะนะครับอันนี้คือเราเอาง่ายๆก่อนเพราะว่าครัวเราไปคุยง่ายๆ
เออ อ๋อ อ๋อ
กินก็กินง่ายๆนอนก็นอนง่ายๆนะผม
เออ อ๋อแม่นนอนง่ายแต่เออ
ครับช่องปิวก็ปิวง่ายๆ
ง่ายๆเลยนะคะเออ เออ
นี่นะครับผมเราก็ได้มาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวต้องมาจิ้มรสนะครับผม Final Taste นะฮะนี่ เห็นกำหนึ่ง มันได้รสชาติที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆต่อไปนะฮะเราก็จะใส่ตัวของ โหระพา
อืม
โหระพานี่บะใส่บัดได้
แม่น
พริกลอยหน้าบะจำเป็นต้องมีก็ได้แต่ว่าถ้าบะใส่โหระพาบอกเลยว่าหม้อนี้อย่างใดก็ตึงบะได้ฮ้องว่าแกงเขียวหวานแน่นอนเพราะมันจะขาด
อืม อืม แม่น เออ
แต่ว่าถ้าพี่น้องนะผมที่อยู่ต่างโลกต่างแดนอาจจะใช้ตัวอื่นได้อาจจะใช้พวกสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมที่ใกล้เคียงกันได้
เออ
นะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าบัดเดี๋ยวนี้ โลกามันพิวัตรโลกมันแคบลงนะฮะสามารถหาซื้อได้ตามร้านตลาดเอเชีย
ปลูกได้ตัวพี่โจ๊กอืม
ปลูกได้นะผมแม่บ้านหลายๆคนที่ไปอยู่ต่างแดนพ่อบ้านหลายๆคนไปอยู่ต่างแดนปลูกกินเองนะฮะก็
แม่นอา
ใส่ไปนะผม ถ้ามันแบบได้แต่กะเพราก็ถ้าอย่างนี้เนาะนะครับผม
อา
ใส่เข้าไปนะครับ ตระกูลเบซิลนี่ใส่ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแมงลงแมงลักนะกะเพราโหระพาอันนี้ใส่ได้หมด
นะ อา เหมือนที่เราไปดูอันไปได้กลิ่นพาสลีย์พี่โจ๊กมันเหมือนหอมแย่มาดอกบะดายบ้านเราอะแกงหน่อใส่พาสลีย์ก็ถ้าจะได้เนาะพี่โจ๊กเนาะ
จ้ะ ครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับเวลาใส่โหระพาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราต้องปิดเราต้องกวนไปเลยแล้วก็ให้มันจมน้ำถ้ามันมาจมน้ำแล้วเนี่ยโหระพาเรามันจะดำขึ้นลึก
อืม
นี่ก็เสร็จเรียบ่ร้อยแล้วนะครับกับเมนูที่ชื่อว่าแกงเขียวหวานแบบ
อยู
live streaming แบบนี้เลยนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะผมถ้าฮักกันยาวๆกด
อืม
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดำนะครับจะบ่ได้พลาดการรับชมนะครับแต่ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าช่วงเช้าๆนะครับของเวลาประเทศไทยสักประมาณสักตี 3ตี 4 เราจะมาทำกิจกรรมจับสิ่งลี้ลับนะครับผมใครมาดูช่วงตี
อา อืม
3ตี 4แล้วมันมีอย่างจึ๊กกึกจึ๊กกึกผ่านหน้าเลนนี่ก็ต้องขอกราบอภัยตัวเพราะว่าสถานที่ที่เราตั้งกล้องไว้เป็นสถานที่ลี้ลับ
ก็มาจ้วยกั๋นจับ
เฮาอาจจะเจอดวงไฟประหลาดนะ ช่วยกั๋นจับนะครับ ถ้าใครจับดวงไฟประหลาดได้ หรือว่าจับสิ่งลี้ลับที่ผ่านกล้องได้ก็
แคปไว้เลย
แคปไว้เลยนะครับผม แล้วเอาไปส่งสำนักข่าวไทยรัฐ ไทยเละทุกโต๊ะข่าว อันหยังก็แล้วแต่
ช่อง 8 หยังก็ว่าไป
ช่อง 8 คุณพุทธเดชอุดม บ่ใจ้ พุทธอภิวรรณนะ ไว้ตวยนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับผม กับแกงเขียวหวานหม้อนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สตรีมหน้านะครับ สำหรับไลฟ์สตรีมนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ แบบมีลีลา
โอ้
ครับผม ไว้ปะกันนะครับ
ขออีก 40 วินาทีได้ก่อ พี่โจ๊ก จะหื้อได้ครบ 20 จะได้ครบ 20 นาทีของเฮานะคะ
ใน
เป๋นเลขกลมๆ นะคะ
หลังจากที่เฮานะผมได้ทำการใส่ใบโหระพาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ความหอมจะมีกลิ่นที่เปลี่ยนออกไปนะ นี่ครับ เราก็ต้องชิมแบบนี้ มันสุดยอด มัน best of the best คนเกาหลีบอกว่า ไม่ต้องพึ่งซอสโคชูจัง คนญี่ปุ่นบอกว่า อูมามิโน อายิโนโมโตะ ผมสำหรับตอนนี้ต้องไปแต๊ๆ แล้วผม สวัสดีครับ ขอให้ใครที่มาดูท้ายช่วงนี้ร่ำรวยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 16 นะฮะ มิถุนายนนะฮะ เป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศบอกว่าวันนี้รวย ผม ฉะนั้นแล้วเฮารวย รวย รวยนะครับ
ค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบายค่ะ
เน้นเหลือเกิน